All New MG3 Hybrid Plus มาแล้วค่ะ สำหรับ MG3 เป็นรถแฮชแบ็กเครื่องยนต์ Hybrid Plus ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 194 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 250 นิวตันเมตร จากทั้งเครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฮบริด มาพร้อมกับเกียร์ไฟฟ้าและโหมดการขับขี่ 3 โหมด ได้แก่ Eco Mode Normal Mode และ Sport Mode ซึ่งทำความเร็ว 0 ถึง 100 เพียง 8 วินาที อัตราการสิ้นเปลือง 26.2 กิโลเมตรต่อลิตร เติมน้ำมัน 1 ถังวิ่งได้ไกลมากกว่า 800 กิโล เรียกได้ว่าเติมน้ำมันจากกรุงเทพขับถึงเชียงใหม่ได้เลย ซึ่งรถคันนี้นะคะสามารถวิ่งด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 100% ได้ในกรณีการจราจรติดขัด โดยความเร็วไม่เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่ Hybrid Plus ของ MG3 เป็นแบบลิเธียมไอออน 1.83 กิโลวัตต์สำหรับความเป็น Hybrid Plus นะคะ เรามีมอเตอร์ด้วยกันทั้งหมด 2 ลูกค่ะ ซึ่งลูกแรกเป็นมอเตอร์สำหรับขับเคลื่อน และอีกมอเตอร์จะเป็นสำหรับการ regen ไฟเข้าแบตเตอรี่ค่ะ สำหรับช่วงล่างด้านหน้านะคะ เป็นแบบ MacPherson Strut และช่วงล่างด้านหลังเป็นแบบ Torsion Beam ค่ะ MG3 นะคะ ให้ล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้ว รัดด้วยยางขนาด 195/55 R16 ค่ะ เบรกนะคะ เป็นแบบดิสเบรก 4 ล้อค่ะ มาพร้อมระบบหม้อลมไฟฟ้า MG3 มีด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่น รุ่น D และรุ่น X มีทั้งหมด 6 สี สำหรับภายในรุ่น D นะคะ จะตกแต่งด้วยสีดำค่ะ ส่วนถ้าเป็นรุ่น X ภายในจะเป็นเบาะสี two-tone ค่ะ สำหรับพวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัยไฟฟ้า EPS มาพร้อมกับระบบมัลติฟังก์ชัน หน้าจอมัลติมีเดียแบบทัชสกรีนขนาด 10.25 นิ้ว มาพร้อม auto brake hold และเบรกมือไฟฟ้า สำหรับพื้นที่ด้านหลังนะคะ มีความจุอยู่ที่ 293 ลิตรค่ะ และเมื่อพับเบาะตอนหลังนะคะ ความจุจะอยู่ที่ 1,037 ลิตรค่ะ MG3 เปิดให้ Pre-Booking แล้วค่ะ ที่ MG เอเบิล ปทุมธานี สนใจติดต่อป้อนได้ที่ 0952488963 ค่ะ